เอาชีวิตรอดในคืนแรก หนึ่งในคอนเทนต์ยุคบุกเบิกของเกม Minecraft มีมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว จนมาถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์อมตะสำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าทำดีๆหน่อยก็ดังได้ครับบอกเลย และนี่คือคลิปเอาชีวิตรอดแรกที่ผมรู้จัก
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะ <laughs> เจอฟักทองอยู่อันหนึ่งฮะเลยมาใส่หัวเล่นนะ
พี่แท็กนี่สุดยอดจริงๆ อย่า strike ผมนะ และนี่คือคลิปเอาชีวิตรอดแรกที่ผมทำยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ภายในเกม Minecraft โอ้ว้าวแกะสีน้ำตาล <laughs> เจอของหายากเขาให้ซะแล้ว ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ต่างหาก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม
ให้ตายสินี่มาเสียงหนุ่มเทสดี ที่เสียงมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมเอาไมโครโฟนไว้ตรงนี้ครับ เรียกว่าใต้เท้าแล้วกัน นั่นแหละฮะ มันก็เลยแบบออกมาแปลกๆหน่อยแล้วผมก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นมานิดๆหน่อยๆ จนมันมีทั้งหมด 43 EP ครับ คือถ้าเป็นผมในตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยแบบ ตั้งไม่เป็นสาธารณะเอาไว้ ยังไม่ได้ลบทิ้งนะ เสียดาย ความทรงจำอุตส่าห์ตั้งใจทำตอนนั้น แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ยังเก็บโลกนั้นไว้นะ เข้าครั้งสุดท้ายวันที่ 9 เดือน 1 ปี 2563 ตอน 2 ทุ่มก็เป็นโลกที่แบบว่าผมเล่นเอาชีวิตรอดครั้งแรกทำลง YouTube แบบหัดทำอ่ะ ไม่รู้จะดังหรือเปล่า ซึ่งผลลัพธ์ก็ตามนั้นครับผม ทั้งซีรีส์ผมได้แค่ 54 sub ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าช่วงนั้นคือผมลงคอนเทนต์ได้แบบสเปซสปะมากครับ บางครั้งก็เล่น Minecraft บางครั้งก็เล่น Honkai คือเกมค่ายนี้มันดีจริงๆนะเนี่ยผมถึงหยิบเอามาเล่นเนี่ย ล่าสุดก็มีเกมใหม่ออกมาใช้ชื่อ Honkai เหมือนกันครับ นั่นก็คือ HonkaiStarrail เกม Action RPG กราฟิกสไตล์อนิเมะสุดแฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่จากค่าย HoYoverse ซึ่งในเกมนี้นะครับ คุณจะมาในฐานะผู้บุกเบิก ออกเดินทางไปทั่วดวงดาวต่างๆ เพื่อค้นหาความจริงของพลังแฝงภายในตัว ดื่มด่ำไปกับการผจญภัยท่ามกลางแอนิเมชันและเสียงดนตรี ที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน มาพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นชวนให้ติดตาม ซึ่งระหว่างการเดินทางของคุณนั้น คุณจะได้พบกับตัวละครมากมาย ที่มีเสน่ห์หรือไม่ก็ก้าวสุดๆ ในส่วนของ gameplay นั้นจะเป็นรูปแบบของ Turn Based ที่สามารถเข้าใจได้ง่าย แต่แฝงไปด้วยกลยุทธ์มากมายในการเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตัวละคร สภาพแวดล้อม หรือการแพ้ทาง และในอัปเดตเวอร์ชัน1.4 นี้ก็จะมีตัวละครใหม่ 5 ดาว limited เข้ามาด้วยกัน ซึ่งก็คือโทปัสสาวนักทวงหนี้สุดน่ารัก ที่มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่านับบี้ เป็นตัวละครที่สามารถสร้าง damage เป้าหมายเดี่ยวได้อย่างโดดเด่น แล้วเธอก็สามารถเรียกนับบี้ออกมาช่วยในการโจมตีได้ด้วยนะ เพิ่มพื้นที่ใหม่ Pillar of Creation กับ Own Weapon Testing Ground และกิจกรรมมากมายที่กำลังจะมาถึง ซึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมสามารถใช้โค้ดที่อยู่บนหน้าจอเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะ หรือจะคัดลอกใน description ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ เกมน้ำดีขนาดนี้ไม่โหลดไม่ได้หรอกครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม เล่นได้ทั้งบน Android iOS PS5 และ PC มารื้อฟื้นความหลังกันหน่อย ความหลังที่มีฉันแค่คนเดียว โอเค ดูซิมีอะไรบ้าง ว่าแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เช็ค วันที่ 306 โอเค สรุปก็คือเวลาจะเล่นโลกอะไรมันมักจะไม่เกิน 300 วัน แล้วก็ออก มันก็ปกตินะ มันก็นานอยู่ 300 วันเนี่ย จะว่าไปก็เรามาสำรวจโลกดีกว่า ว่าแต่ชุดเกราะอะไรพวกนี้ก็ ใส่ครับ ฮะ what เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวหมึก เฮ้ย <laughs> ทำไมหมึกบินได้ โลกนี้มันอะไรกันเนี่ย มันเกิดอีหยังขึ้น อ๋อ ไอ้ทางตรงนี้ มันเป็นทาง soul sand มันก็จะเด้งตลอดเวลา อ๋อ ผมทำเอาไว้ จำได้อันนี้ ไม่รู้ EP ไหน แต่ผมทำไว้ ดูสิ นี่ ไก่เด้งดึง <laughs> เป็นไอเดียที่มาก่อนการจริงๆ แต่อย่าหาทำนะ ไม่งั้นหมึกมันจะบินได้เหมือนเมื่อกี้ <laughs> โห คิดถึงจังเลยโลกเก่านี่ ดูสิ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเริ่มจากสถานที่ที่ง่ายๆก่อนแล้วกัน นั่นก็คือบ้านครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันอลังการจังวะ ใหญ่กว่าซีรีส์ที่มีอยู่ในปัจจุบันอีก บ้านอย่างใหญ่อะโอเค มาดูซิประตู นี่ โอ้โห ตอน EP แรกยังเป็นบ้านหินอยู่เลย ไม่ดิ มันยังเป็นบ้านภูเขาด้วยซ้ำ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย เป็นเตียง เป็นโซฟา นั่งจิบชา อยู่คนเดียว แล้วตรงนี้ล่ะ เป็นหีบไว้ซ่อนของ โอเค อันนี้ก็แมวเนาะ ไม่ได้ตั้งชื่อ นี่อะไร แล้วนี่คืออะไร มันคือห้องอะไรวะ ห้อง อ๋อ ห้องได้แผ่นเสียง เพราะว่ามันมีแผ่นเสียง พอดีผมเป็นคนชอบทำห้องไว้ครับ ก็เลยแบบจะเยอะๆหน่อย ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของเนาะ มีติดป้ายอยู่เป็นบางหีบ ดูสิ อุปกรณ์ โอเค ยังมีเยอะอยู่ ของยังไม่หายครับ ส่วนตรงนี้ก็ TNT ผมเอา TNT มาไว้ตรงนี้ทำไมวะไม่เข้าใจ ส่วนตรงนั้นก็เป็นฟาร์มคอรัสเนาะ แล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อ มีตู้ปลาด้วย โห ตู้ปลาแบบมาก่อนการ มิน่าทำไมโลกนะผมถึงมีตู้ปลา โลกนี้มันก็มีตู้ปลาเหมือนกัน ว่าแต่นี่ห้องอะไร อ๋อ ห้อง enchant อย่างเท่ บ้านนี้คือแบบว่าใหญ่กว่าซีรีส์ hardcore เองเนี่ย คือห้องมันใหญ่มากครับ แต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่มีห้องใต้ดิน ประตูทางเข้าก็มี2ทางแล้วก็คือทางนี้ แล้วก็ทางนี้ โอ้โห บ้านอย่างเท่บอกตรง เอ๊ะ เท่าที่ดูมาเหมือนมันจะมี2ชั้นนะ อันนี้คือชั้นที่2เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮะ ชั้น2มีทางเข้าเหรอ เดี๋ยว อ้าว ชั้นบนอยู่ชั้นล่าง ชั้นล่างอยู่ชั้นบน เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมน่าจะรู้แล้วล่ะ อันนี้คือบ้านที่ผมทำอ่ะ มันเป็นบ้านภูเขาไง แล้วทีนี้ภูเขาคือพื้นดินมันไม่สม่ำเสมอกันอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้ก็คือทางเข้าจากทางด้านล่าง เป็นห้องตู้ปลา ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้าจากชั้น2 เอ๊ะ จะว่าไปก็ขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยแล้วกัน ว่าแต่มันทำงานไหม นี่ไงฟอนต์นี้ค่อยสวยหน่อย แบบน่ารัก ภาษาไทยจะได้ทำงาน เอ๊ะ ว่าแต่บ้านหลังนี้มันไม่มีห้องนอนเลยเหรอวะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นดาดฟ้านะ เอาไว้ดูวิว เฮ้ย ดูดีเลย ผมว่านะผมอยากทำบ้านแบบนี้ในซีรีส์ hardcore อีกรอบจังเลย ว่าแต่เดินวนมาตั้งนานแล้ว ห้องนอนอยู่ทางไหนวะ อย่าบอกนะว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีห้องนอน เฮ้ย ผมสันนิษฐานว่าห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนแหละ แต่ว่ามันแค่ไม่มีเตียง สร้างบ้านอย่างดีแต่ทำไมคนดูนิดเดียว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มันก็แค่จุดเริ่มต้นของผม แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาแมงมุม เดี๋ยวนะนี่ดาบอะไรเนี่ยโอ้โหผมมีของดีมานี่แต่เมื่อไหร่วะเนี่ยก็กางเกงก็ใส่หน่อยกันส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไก่เนาะแบบไก่เยอะกว่าเดิมมีเนื้อไก่ไข่ไก่แล้วเนี่ยล่ะเหมือนกัน แล้วทางนี้คืออะไรวะเนี่ย อ้าว อ๋อเป็นปุ่มฆ่าไก่เสียงดังมากครับบอกตรงแล้วนี่อะไรวะเนี่ยลองเข้าไปดูสิปิดประตูได้จุด AFK ตกปลาแบบเก่าจำได้อยู่เนี่ยผมว่านะถ้าเป็นโลกสไตล์ผมแล้วมันต้องมีอะไรซุกซ่อนอยู่บ้างส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะเคยทำไว้ตั้งนานนะแต่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่เอาไว้แบบเดินเล่นกินลมชมวิวอะไรประมาณนั้นดูสิมันจะพาเราไปที่ไหนอ๋อไอตรงนี้ก็เป็นทางที่ผมขุดมาซึ่งไม่รู้ทำไมแค่อยากขุดเฉยๆอันนี้ก็สะพานล่องหนอีกเนาะดูสิ โอเคสะพานล่องหนปึ๊บเรียบร้อยแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้ฟาร์มข้าวเหรอวะอ๋อเป็นฟาร์มข้าวจริงด้วยแล้วทำไมชาวบ้านมันเยอะจังวะ อ๋อผมรู้แล้วชาวบ้านมันเปิดประตูได้แล้วก็ทะลักออกมาอย่างที่เห็น <laughs> เยอะมากคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะเลี้ยงชาวบ้านไว้เยอะๆแบบนี้ทำไมนะผมอาจจะทำอะไรสักอย่างก็ได้แหละคือจุดขยายพันธุ์ชาวบ้านมั้ง คิดว่านะไม่ว่าแต่ผมได้ทำ V Center ด้วยวะที่นี่แล้วส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นคอกสัตว์เนาะเป็นคอกสัตว์แบบมีหลังคาด้วยยังหรูอะ ปัจจุบันนี้คือไม่มีหลังคานะเป็นแบบเปิดโล่งๆมีแกะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีรุ้งมีวัวมีไก่มีม้าหมดยังวะไอ้เดี๋ยวนะวัวไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะนั่นน่ะและส่วนโซนตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนโรงงานเนาะโอเคโรงงานแรกก็คือ V Center ตรงนี้เยี่ยมว่าแต่มันก็ยังเป็นกฎในการเกิดชาวบ้านแบบเก่าอยู่นี่ว่าก็คือเวอร์ชัน 1.13 1.13 นี่ยังใช้กฎในการเกิดแบบประตูหลายๆบานอยู่ตอนนี้ที่ผมเล่นมันเป็นเวอร์ชันอะไรวะ 1.14 ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.14 นี่กฎในการเกิดชาวบ้านมันต้องใช้เตียงหลายๆเตียงเนาะอันนี้คือใช้ประตูหลายๆบานมันก็เป็นโลกเก่าเนาะก็แบบว่ามันก็จะมีระบบเก่าๆอยู่บ้าง ไม่ต้องแปลกใจและไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัติเหรอตรงนี้น่าจะเป็นแบบระบบเก็บเกี่ยวข้าวอัตโนมัตินะใช่ไหมมันมีรูอะไรด้วยไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหมเอ้ยจริงด้วย โหผมบอกเลยอย่างหรูอ่ะจะว่าไปก็ขอลองเลยกะไหนลองโยกคันโยกดิฟึบ โอ้โหเกม lag ขึ้นมานิดนึงแต่เจ๋งดี ไอเทมต่างๆมันก็จะไหลไปอยู่ตรงนั้นเนาะอันนี้ก็โอเคดูดน้ำออกดูสิใช่ไหม มันช่วยไหมเนี่ยโอเคมันก็อาจจะไม่ได้แบบ perfect 100% นะไอ้วงจรนี่แต่ผมก็อุตส่าห์สร้างเอาไว้ มันเท่ดีครับไม่ใช่หรอกโอเคซีรีส์แรกมันก็อาจจะไม่ใช่แบบ perfect อะไรมากใครอยากดูเดี๋ยวผมจะทิ้ง playlist ไว้ให้แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้เจ๋งอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแบบว่าการทำคลิปลง YouTube ครั้งแรกผมเองมันก็จะเดอๆดาๆหน่อยไม่ต้องถามหาความ perfect เลยไม่มีไม่ professional อะไรทั้งนั้นแล้วว่าแต่นี่คืออะไรวะเนี่ยเอามีระบบรถไฟได้ อ๋อเป็นฟาร์มฟักทองแล้วก็แตงโมอันนี้ก็เป็นฟาร์มไผ่อัตโนมัติเนาะอัปเกรดจากโลก8ปีที่แล้วที่แบบมันไม่อัตโนมัติรอบนี้อัตโนมัติแล้วดูซิเก็บได้เยอะไหม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าถ้ำที่ creeper มันระเบิดแล้วผมก็อาศัยในการขุดแร่ตรงนี้
อุ้ยเฮียเฮียเฮียว่าย เสียดายดินโอ้เจอลาวาด้วยมีความเชื่อว่าขุดลงไปใต้ดินที่ creeper ระเบิดนะผมจะเจอเพชร
คิดถึงเดินมาทางนี้หน่อยก็เป็น biome jungle เนาะดูสิโอ้ ocelot เยี่ยมอันนี้มันเป็นฟาร์มอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรู้แล้วมันคือฟาร์มโกโก้แล้วว่าแต่มันจะเก็บผลผลิตยังไงเนี่ยฟาร์มโกโก้เนี่ยต้องเนี่ยเหรอ กดปุ่มนี้ใช่ไหม ช่วยไหมเนี่ย โอ้จริงด้วย เจ๋งดีอะฟาร์มโกโก้ปัจจุบันผมทำไหมก็ไม่อะฟาร์มโกโก้ แล้วก็มันก็จะลงมาตรง copper ตรงนี้เนาะโอเคก็ถ้าจะปลูกก็ปลูกคืนเอ๊ะว่าแต่มันมีเท่านี้จริงๆเหรอวะเอ้ยเดี๋ยวทางนี้ผมยังไม่เคยไปเนี่ยเดี๋ยวจะลองตามเส้นทางดูเป็นทางแยก2ทางฮะก็คือตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้จะพาไปไหนเนาะอ้อภูเขาซะด้วย หรือว่าอ้าวเอ๊ะเดี๋ยวนะทางมันบรรจบกันหรือเปล่านะดูสิถ้าเรามาทางนี้ อ้าวทางมันก็บรรจบกันนี่หว่าแสดงว่าไปทางไหนก็ได้แล้วที่ผ่านมาตรงนี้ก็มีฟาร์ม skeleton ด้วยใช่แหละผมทำป้ายเอาไว้ดูซิถ้าโดดไปจะตายไหมไม่น่าตาย ดูสิ โอเค ดูซิฟาร์ม skeleton อยู่ไหนโอ้ เจ๋งเลยเฮ้ยนะทำไมระบบมันดีจังเลยแล้วตรงนี้คือห้องอะไรเนี่ย โอ้ห้องเชือด อย่างเท่ว่าแต่ถ้าเป็นฟาร์ม skeleton มันใช้งานได้ไหมวะ น่าใช้งานได้แหละใช่ไหม อ้าว โอเคใช้งานได้อยู่มี skeleton เกิดโอเคตรงนี้ก็มีทางแยกเฮ้ยเฮ้ยบ้าน มีบ้านตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยผมเป็นอะไรวะทำไมชอบทำบ้านหลายๆหลังแล้วมีที่นอนไหมที่นี่เนี่ยเป็นบ้านแบบเป็นรีสอร์ทไม่รู้ว่าได้เปิดคลิปตรงนี้หรือเปล่านะ เอ้ามีที่นอนด้วยสีเทา แล้วก็ มีที่เก็บของอยู่นิดนึงตรงนี้มานอนซีรีส์แรกที่ผมเล่นมันมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เสมออันนี้มันก็โลก5ปีที่แล้วซีรีส์เอาชีวิตรอดแรกที่น้อยคนจะรู้จักไม่ใช่ไม่มีใครรู้จักนะผมใช้คำว่าน้อยคนจะรู้จักเพราะว่า มันดูไม่กี่พันคนเองเนาะส่วนไอ้โลก8ปีนั่นคือโลกเล่นส่วนตัวก็เห็นหลายคนพิมพ์มาบอกเยอะว่าพี่ผมเคยดูเอาซีรีส์เอาชีวิตรอดที่พี่เล่น8ปีที่แล้วไม่ใช่ไม่เคยทำเว้ยไอเนี่ยทำจริงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเคยดูหรือเปล่าถ้ามีใครเคยดูว่าผมบอกเลยว่าคุณตำนานมากผมคิดว่าแถวนี้น่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเป็นพิเศษอะไรไหนดูซิถ้าเราไป Nether มันจะมีทางแยกต่างๆให้ไปสถานที่ต่างๆแน่นอนใช่ไหมดูสิมันต้องมีแหละ จริงด้วยใช่มันมีสถานีต่างๆแยกไปเรื่อยๆว่าแต่ตรงนี้คืออะไรวะ no อ๋อห้ามใช้เตียงมีทางไหนบ้างนะไอ้ตรงนี้คืออ๋อนาฬิกาเข็มทิศ ใช้งานไม่ได้สั่นแต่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  NPC DF ขนาดคนเขียนยังลืมเลยว่ามันคืออะไรนะมีแต่ต้องไปเองครับถ้าไปเองก็ต้องใช้ปีกเนาะดูสิผู้บินโอ้บินอย่างยากเลยอ๋อมันคือหมู่บ้าน NPC มี2ฝั่งเยี่ยมถ้าเราไปสุดทางนู้นเราจะเจออะไรเด็ดๆไหมอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งใช่ไหม ที่ไหนวะเนี่ย โอเค ชุดเกราะไม่โหลดอีก เฮ้ย หมู่บ้าน ABC จริงด้วย เป็นแบบ รุ่นเก่าซะด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงดีกว่าว่ามันคืออะไร การเจอหมู่บ้านแต่ละทีมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับยุคนั้น เพราะว่านานๆทีจะเจอ โอเค ประตู Nether ตรงนั้น ดูสิ จะพาไปที่ไหน เรียบร้อยครับผม โอ้โห ผ่าน achievement โอ้ เป็นหมู่บ้านทะเลทรายแบบเก่าด้วย ดี ตรงนี้ก็หมู่บ้านไม่มีอะไร ผมบอกเลยว่าตอนนั้นผมขยันลงคลิปมากเลย แต่มันก็ไม่ได้คุณภาพเท่าปัจจุบันหรอก เอ๊ะว่าแต่ทางนี้มันคือทางอะไรวะ มันไม่มีป้ายบอกไว้เลยนี่ โอเค เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน เผื่อมันจะเป็นหมู่บ้านอีกจุดหนึ่ง โอเค เยี่ยม ที่ไหนวะเนี่ย มีหลุมตรงนี้ คืออะไรวะ อ๋อ จำได้แล้ว ตรงนี้คือ Stronghold จุดที่จะพาผมไปที่ The End อ๋อ ลึกจังวะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่แหละ ฟึบ Stronghold จริงด้วย โอ้โห นี่ไงทางไป โดดไปได้ไหม ปึ๊บ โอเค นี่แหละ The End เอาแต่ชุดเกราะไม่โหลดอีกแล้ว เหมือนผมจะมาปราบมังกรแค่รอบเดียวมั้ง คิดว่านะ อันนี้ก็ทางกลับบ้าน โอ้ กลับมาบ้านเนี้ยเหรอ เอ๊ะ จะว่าไปขอเช็คในบ้านก่อนซิว่ามันยังมี ของลับอะไรเหลืออยู่ไหม อย่างเช่นทางลับอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่ามันต้องมีอ่ะนะ ว่าแต่มีปะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ หนังสือ enchant เน็ต ฮะ ถึงชั้นในอนาคต by merrust โห เคยเขียนด้วยเหรอวะเนี่ย ลองอ่านดูสิ เดี๋ยวขอหาที่อ่านดีๆก่อนนะ ดูทรงน่าจะซึ้งแน่ๆ มาดูผมในอดีตกันว่าเขียนถึงตัวเองตอนนี้ยังไง ปึ๊บ สวัสดี ตัวฉันในอนาคต ไม่รู้อีกกี่ปี ถ้านายยังอุตส่าห์หาหนังสือเล่มนี้ ที่นายเขียนในเกมน่ารักนี่ แปลว่าชีวิตของนายคงจะดีกว่าที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้แน่ๆ จริงไหม คิดว่าใช่นะ ใช่เลยแหละ โห มีตั้ง 19 หน้า เอาเป็นว่าฉันในตอนนี้เพิ่งดูคลิปถามตัวเองในอนาคตมา ของช่องคอเกตน่ะ อ๋อ จำได้ คลิปมันตั้ง 6 ปีแล้ว แล้วมานั่งคิดกับตัวเอง เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าชีวิตจริงมันโหดร้ายมาก ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงิน ฉันอยากมีความรัก แต่มันก็ต้องมีเงินด้วย และฉันไม่รู้ว่าในอนาคต ฉันจะเป็นคนแบบไหน หาเงินได้ไหม เพราะตอนนี้ฉันก็เพิ่งไปขายพวงมาลัยที่สีดามา ว่าจะเก็บเงินซื้อเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์บิล บอกตามตรง แดดร้อนสุดๆเลยล่ะ แต่คงต้องเก็บอีกหน่อย เพราะขายได้แค่ 20 พวงเอง สู้เด็กแถวนั้นไม่ได้เลย <laughs> จริง เด็กที่นั่นขายพวงมาลัยเก่งมากเลย ผมตามแทบไม่ทันน่ะ ไม่รู้เนาะ เด็กในเมือง ชีวิตตกอับ ก็ต้องหาประสบการณ์เอา ขนาดเป็นวันเทศกาลนะ จะว่าไปก็ช่างมันเถอะ ฉันมันเป็นคนมีความพยายาม เดี๋ยวก็หาซื้อได้เองแหละ ใช่ นายมีเข็มขัดแน่นอน เพราะว่าฉันคือนายในอนาคต เอาเป็นว่าขอลองถามนายละกัน ว่าเป็นยังไงบ้างในอนาคต หวังว่านายจะมีโอกาสได้อ่านนะ ใช่ นี่แหละโอกาส คำถามที่1 นายเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ สบายดี ชีวิตดีมากเลยกว่าแต่ก่อน นั่งอยู่ในห้องเก็บเสียงที่นายอยากได้ คำถามที่2 นายหาเงินเองได้ยัง แล้วทำอะไร ตอนนี้ก็ใช่ ผมหาเงินเองได้แล้ว เยอะมากด้วย แล้วทำอะไร อัดคลิปเล่นเกม Minecraft เหมือนที่นายทำอยู่ตอนนั้น นั่นแหละ คำถามที่3 ทำไมนายถึงยังเล่น Minecraft อยู่ ถ้าฉันไม่ทำ YouTube ก็คงไม่มีโอกาสได้เล่นมันจนถึงทุกวันนี้หรอกนะ คำถามที่4 นายจะถึง 1,000 ซับไหม แน่นอน ถึงแน่นอน เกินมาเยอะกว่าพันอีก นายต้องเข้มแข็งไว้นะ คำถามที่5 พ่อแม่ยังสบายดีไหม ใช่ สบายดี ฉันดูแลพวกเขาดี เขายังอยู่กับเรา คำถามที่6 จะได้เรียนต่อมหาลัยไหม ยังไงก็ได้เรียนต่อมหาลัย แต่จะจบไหมก็อีกเรื่องนึงนะ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับผมแล้วว่าจะตั้งใจหรือเปล่า คำถามที่7 นายยังบ้ามาสค์ไรเดอร์อยู่หรือเปล่า เอาตามตรงนะ เรื่องหลังๆมาเริ่มไม่ค่อยอินเท่าไหร่ละ ตั้งแต่ Zero One นะมั้ง หลังจากนั้นก็ ไม่ได้ตามอีกเลย คำถามที่8 นายขับรถเป็นยัง เป็นสิ นายเก่งจะตาย มอไซค์นายก็ขับได้ รถยนต์นายก็ขับได้แล้ว ตอนนี้มีใบขับขี่แล้วนะ คำถามที่9 ยายยังอยู่ดีไหม ใช่ ยังอยู่ดี แค่ เสียตาไปข้างนึง ก็คนมีอายุแล้วก็ร่างกายก็ บางอย่างอาจจะเสื่อมสภาพลง ดวงตาก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ฉันก็ไม่ได้รู้รายละเอียดหรอกนะ คำถามสุดท้าย มีแฟนสาวคนแรกได้ยังอ่ะ น่ารักหรือเปล่า ชีวิตฉันก็ดีนะ แต่ฉัน ยังไม่มีแฟนหรอก ฉันไม่ได้คบกับใครเลย โอเค ดูซิหน้าต่อไป เอาไม่ใช่คำถามหรอ ไม่รู้หรอกนะว่านายจะกลับมาตอบคำถามโง่ๆตัวเองหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่ามีแฟนมันเป็นยังไง แต่รู้แค่ว่าถ้านายจะมีความรัก นายก็ต้องมีเงินด้วย จริงไหม อย่าลืมล่ะ ถ้าได้มาแล้วก็ดูแลให้ดีด้วย นะ ขอมีความสุขนะ บักบ้า วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2018 5 ปีที่แล้ว วันที่ 15 ก็เดือนนี้เลยนี่หว่า เอาตามตรงนะ ผมดีทุกอย่างยกเว้นข้อสุดท้ายอ่ะ <laughs> เมื่อมันหาไม่ได้แล้วก็ต้องหาต่อไป ก็เอาเป็นว่านะครับนะสำหรับโลกเอาชีวิตรอดซีรีส์แรกที่ผมเคยสร้างมันขึ้นมา มันก็มีเท่านี้แหละนะ มันไม่ได้มีเยอะมาก แต่มันเป็นความทรงจำของผม แล้วก็ผมแค่เอามาแชร์ให้พวกคุณดู ซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกัน ถ้าใครอยากจะเริ่มทำซีรีส์เอาชีวิตรอดเป็นของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่ายอมแพ้นะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ สักวันมันจะเป็นวันของพวกคุณเอง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้